ก่อนที่จะมาเป็นอนัญญาการ์เด้นฮิลล์เนี่ยเราก็ได้ไปศึกษาไม่ว่าจะเป็นตลาดกรุงเทพหรือตลาดทุกพื้นที่ที่เราไปที่ไหนพบเราจะเข้าไปดูด้วยตัวเราเองแล้วเราก็จะขอแบบบ้านทั้งหมดมาซึ่งเราจะเอาแบบบ้านทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วมาปรับใช้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้สำหรับโครงการนี้ค่ะ รูปแบบดีไซน์นะคะของตัวบ้านเนี่ยก็จะออกแนวโมเดิร์นนะคะผสมผสานออกมาซึ่ง อันเนี้ยเราก็ได้คิดค้นปรับมาจากหลายๆที่นะคะแล้วก็คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดความลงตัวที่สุดให้ลูกค้าค่ะในแบบนี้จุดเด่นของที่เนี่ยส่วนมากก็คือจะเป็นแนวคนรักธรรมชาตินิดนึงมีความ อึดอัดวุ่นวายจากในเมืองนะคะเหมือนกับว่าอยากมาพักผ่อนอย่างแท้จริงอะค่ะเพราะว่าโดยรวมที่ตั้งเนี่ยเป็นวิวภูเขาซึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่แบบทำงานมาเหนื่อยล้าอะค่ะเหมาะแก่การพักผ่อน สำหรับโครงการอนัญญาการ์เด้นฮิลล์นะคะที่เราตัดสินใจมาใช้ระบบโครงหลังคาสำเร็จรูปของ SHERA เนี่ยเพราะหนึ่ง เราคิดว่า SHERA เนี่ยมีทีมงานมีช่างมุง เบ็ดเสร็จไม่ให้อะไรเราต้องปวดหัวอีก 2ทางด้านแรงงานเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งหาคนงาน ข้อ3นะคะก็ทาง SHERA เนี่ยมีระบบรับประกันทั้งงานโครงสร้างภายนอกและงานรับประกันโครงสร้างติดตั้งทำให้โครงการเราเนี่ยสามารถอุ่นใจมากขึ้น ข้อ4นะคะก็อยากจะฝากถึงโครงการหลายๆโครงการที่กำลังตัดสินใจที่จะใช้โครงหลังคาสำเร็จรูปเราก็อยากจะแนะนำให้โครงการเนี่ยใช้โครงหลังคาสำเร็จรูปของ SHERA เพราะว่าสามารถคุมงบประมาณได้จริงๆค่ะดีกว่าเมื่อเทียบกับเหล็กดำก็คือว่าเหล็กเนี่ยไม่ต้องมีเศษเหลือเพราะว่าทาง SHERA เนี่ยเขาจะมีการเตรียมงานมาจากโรงงานโดยตรง มาถึงก็จะไม่มีเศษเหลือหรืออะไรแล้วก็เหล็กที่ใช้เนี่ยก็คือจะไม่เป็นสนิมแล้วก็จะมีน้ำหนักที่เบามากโดยรวมเนี่ยหลังจากที่มุงเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราก็รู้สึกประทับใจมากกับบริษัท SHERA เพราะว่า สวยงามได้มาตรฐานแล้วก็เสร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้ค่ะและเราก็ยังคิดอีกว่าในลำดับโครงการต่อไปเนี่ยที่เราจะเริ่มอีกเราก็คิดว่าเราอาจจะต้องกลับมาใช้ SHERA อีกครั้งค่ะ